กระหน่ำเลยครับช่วงนี้อ่ายิ่งถ้ามันเป็นหมึกไข่นะคุณแพงโอ้โหมันจะฟินกว่านี้มันจะมีความแบบหนึบหนึบหนับหนับเนาะ
อ่าโอเคได้ค่ะ
สวัสดีครับพบกับ
สวัสดีค่ะ
Hi...Bob Hobby เช่นเคยเรายังอยู่ที่เดิมครับผมหาดอะไรนะคุณแพง
หาดเจ้าสำราญ
หาดเจ้าสำราญนะฮะ
จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ใครถามผมบอกเจ้าหลาวทุกทีเลยคนคิดว่าไปจันทร์
ไป
จริงๆเรามาเพชรบุรีนะครับผมก็เรายังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมวันนี้นะครับผมเรามี
หลง
guest คนใหม่นะครับผมพี่คนนี้ครับผมชื่อพี่ปุ้ยนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนพี่ปุ้ยทำอะไรคุณแพง
หมึกนึ่งมะนาวค่ะ
หมึกนึ่งมะนาวพี่ปุ้ยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยอ่ะเป็นมนุษย์ที่ทำอาหารอ่ะไม่รู้เก่งเปล่าแต่ทำขนมมาอร่อยมากพี่ปุ้ยมีเพจ
อ่าเป็นสายขนม
ขายขายลูกชุบด้วยลูกชุบแบบที่แบบเขาทำเป็น
อ่า ลูกชุบโบราณใช่ไหมคุณแพง
ไม่ลูกชุบแต่แต่ว่าเขาทำเป็นแบบเป็นปลาทู
ปลาทู
ฮะ
เป็นกระเป๋าชาแนลอะไรอย่างเงี้ยเออสามารถสั่งพี่ปุ้ยได้
อ๋อคือทำแบบดีไซน์อย่างอื่น
ไอจีอะไรนะคะ
ไอจีจะชื่ออ่าทอมไทยทำค่ะตรงตัวเลย
อ่า
เราเป็นทอมเหรอ
เพราะเราเป็นทอมใช่เราก็เลย
แล้วเป็นคนไทยด้วย
ใช่เราเป็นคนไทยก็เลยเป็น
อ่า
แล้วเราเป็นคนทำ
แล้วก็ชอบเรื่องธรรมะเออ
ทอมไทยทำ อ่าใช่
<laughs> คุณแพงเราไร้สาระไปเรื่อยแล้วเราเริ่มดีกว่าคุณแพงวันนี้เรามีส่วนผสมอะไรบ้างคุณแพง
ถูกต้องค่ะพี่
โอเค ที่สำคัญนะคะปลาหมึกค่ะเราใช้หมึกกล้วยนะคะวันนี้แต่ช่วงนี้มันไม่ได้เป็นหมึกไข่เนาะมันจะไม่มีไข่นะคะก็จะเป็นหมึกกล้วยธรรมดา
ครับผม ใช่ อ่า
มีกระเทียมค่ะพริกรากผักชีมะนาวน้ำตาลน้ำปลาแค่นี้เองค่ะ
ครับผม อ่า คือเมนูนี้ง่ายมากเราแค่เอาหมึกไปต้มน้ำแล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดราด ใช่ป่ะคุณแพงง่ายมากเลย
ใช่ใช่เพราะว่าน้ำ หมึกอะพอล้างสะอาดแล้วแล้วก็ต้มในน้ำอะน้ำปลาหมึกมันก็จะออกมาเป็นเข้มข้นนะคะโอเคทีนี้
อ่ะ
เริ่มต้น
อันดับแรกคุณแพง
พี่ปุ้ยค่ะเดี๋ยวทางเปิด
เปิดแก๊สก่อนเลยอ่ะ
เปิดเตาให้นะคะ
ดูทรงเหมือนสปอนเซอร์ต้องเข้าไหมคะพี่
ต้องเข้าไหมเออต้องมาแล้วเนาะ
อ่า สปอนเซอร์ต้องมาแล้ววันนี้เราใช้คริสตัลคริสตัลอ่า
อ่าแพงช่วยใส่ใส่หมดเลยนะคะ
อ่าคุณแพงใส่น้ำเพื่อลวกปลาหมึกอะครับง่ายมากแล้วรอน้ำร้อนนะครับผมปลาหมึกลงลวกเสร็จจบเลยจังหวะนี้
โอเคแต่ระหว่างนี้
ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ที่เราที่สำคัญเลยที่เรามีพี่ปุ้ยมาเพราะว่ามันต้องตำ
รอให้คุณ อ่า
ตำแรงๆ
เราก็เลยจะให้พี่ปุ้ยอ่ะตำ
สายตำ
ตำแรงๆพี่ตำ
<laughs> สายตำ
สายตำอ่าคุณปุ้ย
แรงๆอ่าโอเค
โอเค
เริ่มเลยครับผม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอเป็นกระเทียมเม็ดดีกว่าค่ะถ้าตำเดี๋ยวอันนี้เราเอาไว้โรยหน้า
โอเค
โอเคคุณเบนขอจากกระเทียมเม็ดเม็ดหน่อย
อ่านี่ครับ
อ๋อแล้วก็มีอย่างเกลือด้วยขอเกลือนิดนึงค่ะเวลาที่เราตำพวกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยใส่เกลือไปด้วยนิดนึงนะคะ
เกลือเหรอ ได้
ปกติแล้วกระเทียมเนี่ยเราจะใช้เป็นกระเทียมอะไรคะพี่
กระเทียมไทย
กระเทียม
อ่า
กระเทียมกระเทียมเล็กแต่ว่าอันเนี้ยเราคือเราเป็นกระเทียมจีนแทน
อ่า ใช่
เออก็ได้เหมือนกันแต่ว่ากระเทียมเล็กๆกระเทียมไทยอะมันเออมันฉุนหอมกว่า
เหมือนกันฮะ กลิ่นมันจะฉุน ใช่
แต่อร่อยเหมือนกันนะคะพี่
ดีกว่า
อร่อยเหมือน
เหมือนกันครับผม
อ่
กัน
เพราะว่าเรามีสูตรที่ตายตัว
า
โอเค
เดี๋ยว เราจะบอกใต้คลิปน้ำจิ้มซีฟู้ดเราทำไงให้อร่อยนี่ เกลือนิดนึงนะครับผม
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็คล้ายๆกับใช้สูตรเดียวกันกับไอ้นี่เลยนะ
ที่เราเคยทำ
ที่เราเคยทำสลัดโลอ่ะ
ใช่
แต่ก่อนตำนี่เราก็เกรงใจข้างๆห้องเขานิดนึงใช่ไหมพี่
กระหน่ำเลยครับช่วงนี้อ่า
อ่าโอเคได้ค่ะเอาขอเอาผ้ารองก่อนค่
อ่า
โต๊ะสั่นไปหมดแล้วนะคะ
ะ
อันนี้เดี๋ยวแพงลวก
รู้สึกว่าเกสคนนี้จะดีกว่าเทปที่แล้ว เทปที่แล้วพูดไม่รู้เรื่องมีร้องใดจังกงใดจังกึมอะไรไปทั่วเลยนะ โอเค
เกสรอบที่แล้ว
พูดจาไม่รู้เรื่อง
ทำแบบว่าทำผู้ดำเนินรายการเราเละเทะ
ผมบอกคุณแพงแล้วอย่าเอามาอย่าเอามาคุณแพงก็ไม่เชื่อ
เหมือนเขาจะได้ยินเหมือนกันแต่เขาไม่สนใจเรา
หรอ โอ้ยโทรศัพท์ แอลผู้อยู่ ต่อไปเลยครับพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยใส่พริกเลย
คุณพี่ปุ้ย แต่ต้องใส่รากผักชีด้วยนะคะ
ใช่ด้วยครับจริงๆครกเนี่ยผมอยากนะฮะง่ายๆบ้านใครมีครับปั่นได้เลย
ปั่นเลยค่ะ
ปั่นเลยครับเพราะว่า ย่นระยะเวลาแล้วครกเราเนี่ยจุ๋มจิ๋มเหลือเกิน
สงสารพี่ปุ้ย
ขึ้นอยู่ที่แรงค่ะพี่
ปกติพี่ปุ้ยไม่ค่อยถนัดจับสากแบบนี้ด้วย
เอ้ยสัตว์เล็กก็ได้อยู่นะคะพี่
อันเนี้ยจริงๆอ่ะต้องไปทำเทปก่อนที่เป็นเกสคนก่อนเออใช่เขาจะแบบว่าเนียนมาก
อ่า พอเขาถนัดจับสาก อ่า
อันนี้ก็พอได้อยู่ค่ะ
อะไร
กำลังเหมาะมือ
เราจะไปกันใหญ่
อ่าครับผมวันนี้เราใช้พริกขี้หนูนะ
โอเคเอาให้ไม่ไม่ต้องแบบละเอียดมากนะคะเอาให้มันแบบแค่แค่มีมีนี่ออกมาใช่
หอมหอม คุณแพงบอกว่าพริกผมขออีก
ขออีกใช่ไหมคะม
มีอีกไหมใช่ อีกหน่อยนึ
ี
เพื่อความร้อน
งอ่าให้มัน
โอเ
แรง
ใช่ครับเพราะว่าอันเนี้ยด้วยความที่เป็นอาหารทะเลเราอยากให้รสชาติมันจัดจ้านหน่อยมันจะได้ดับกลิ่นคาวแหมกลิ่นคาว
ค คราว พูดภาษาไทยถูกต้องเลยนะคะ
กลิ่นคาวก็ยังไม่ถูกอีก
เออ
สั้นไปอีก
พี่ปุ้ยเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ
เออ
เอ๊ะ
โต๊ะสั่น
รู้สึกว่าเทปเมื่อกี้น่าจะเหมาะกว่านะคะ
ใช่เมื่อกี้เขาถนัดตำมากกว่า
เพิ่งยอมรับยอมรับตัวเอง
เห็นอะไรแท่งๆไม่ได้
น่าจะดีกว่าค่ะ
ฮะ ไม่ถนัด คนนี้ไม่ถนัดแต่เกสคนก่อนน่าจะถนัด
โอเค
โอเค
จับ
จ้าบคืออะไรอีกแล้วมาอีกแล้วจ้าบโคตรเก่าอ่ะ
เลิศ เลิศเลิศสแมนแตน คุณปุ้ยตักอันนี้ใส่เลย ไม่มีช้อนเลยเนาะ
ขอช้อนหน่อยค่ะขอช้อนหน่อยค่ะ
แม่ผมเดินอยู่นี่เอง อ่า
ได้แล้วนะโอเค
ได้เลยครับผม
เออไม่ต้องละเอียดมากนะคะเราอยากให้มันเป็นเนื้อเนื้อนิดนึงโอเค
ใช่ครับอ่ะ ตักได้เลยครับ
พี่ปุ้ยตักเลยค่ะ
พี่ปุ้ย อ่าว้าว ละเอียดกว่านี้ไม่มีแล้วนะฮะ
ไม่มีอะไร
ไม่ไม่มี <laughs> อ่าโอเคขั้นตอนต่อไปครับผมพี่ปุ้ย
ไม่มีเนื้อ ค่ะ
มะนาวน้ำปลาน้ำตาลผมได้ตวงไว้เรียบร้อยพี่ปุ้ยเอาใส่แล้วคนเลยจบ
เรียบร้อยเลยนะคะ
เรียบร้อยเลย
โอเคเอาเม็ดออกหน่อยนะพี่
อ่า เพื่อความหอม
ขอขอเม็ดออกก่อนขอเม็ดออกก่อน
หอมเลย
ขอเม็ดใส่
หอมไม่ใช่
เพื่อความหอมนะฮะ
อร่อยเลยทีนี้
อ่า
โอเค
สูตรทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะง่ายมากนะผมบอกเลยนะจำแค่นี้นะครับผมสองสองหนึ่งครึ่งอ่า น้ำตาลสอง
มะนาวสอง
น้ำปลาสองมะนาวสองแล้วก็หนึ่งครึ่งก็คือพริก แล้วก็อา
กระเทียม
กระเทียม
อย่างนี้แล้วไงต่อคะ
รอครับคุณแพงอันนี้ง่ายมากคุณแพงอันนี้สุกหรือยัง
สุกแล้วดิ
เอาอันนี้ขึ้นมาพักบนนี้แล้วอันนี้ราด
แค่นั้นเองเหรอคะพี่
อา
อ๋อขอ่จานขอจานที่ใหญ่
อ๋อ
ใช่ง่าย
กว่านี้หน่อยได้ไหม
โอเค
มาก
คะ
เอาจานเล็กเนี่ย
อ๋อไม่มีจานเอาจานนี้ก็ได้อะ
คุณแพงเนี่ยเราเราเอาขึ้นมาพักไว้เลย
โอเคงั้นทางปิดไฟได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเค
แต่คราวนี้ผมอยากได้น้ำมันด้วยสักนิดหนึ่งนะคุณแพงตักให้ติดน้ำมาหน่อยนะครับผม
ทำไมอะคะพี่
อ่าเพราะว่าด้วยความที่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยรสจัด
อื
เราอยากได้น้ำที่มันมีน้ำต้มปลาหมึกเนี่ยมาเบรกมันหน่อย
ม
มันให้ได้แบบทำให้เจือจางลงอ่าใช่ครับผมแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ
หอมหอม
เดี๋ยวคุณปุ้ยจัดให้หน่อยน้ำจิ้มซีฟู้ดราดลงไปที่หมึกที่เราต้มเตรียมไว้เลย
อ่าได้ค่ะ
ราดลงไปที่พื้น
ราดเอ้ย
อ๋อโอเคอ่าร้านไหนคะพี่
คุณปุ้ยค่อยๆราดไปเลยครับผม
อ่าเพื่อความสวยงามนิดนึงอ่านะคะ
นี่ ดูดี
แต่แต่ว่าแพงว่าแพงอ่ะมีมีพริกกับกระเทียม
คุณแม่ทำอะไรดี
รออยู่แพงคิดว่าจะใช้ผสมกับน้ำอันนี้แพงเปิดไฟหน่อย
เพื่อที่จะ
ให้มันแบบมีเนื้อเพิ่มขึ้นเนื้อของพริกแล้วก็กระเทียม
อ๋อ โอเคเหมือนเวลาที่เราเห็นตามร้านใช่ไหมคุณแพง
ไม่งั้นมันก็จะจืดๆใช่ป่ะเอ่
ใช
อแต่ว่าเรามีมีอันเนี้ยอยู่แล้ว
อืมเหมือนเขา
ใช่ครับ
สีสวยป่ะ
เรียกว่า เพิ่ม texture ให้เขา
เพิ่ม
อ่
อ่
texture
าเพราะว่าเมื่อกี้เราทำแบบคือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะละเอียดไปแล้วใช่ป่ะ
า ค่ะ
เอออันนี้ก็จะเป็นแบบ
เพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อน
ใช
นี่
นี่
เห็น่เนื้อเนื้อกันไป
เอ อกินกระเทียมกันแบบกรุบกรุบ
อ่า ฉ่ำมากน้ำฉ่ำมงมากเดี๋ยวช่วงที่คุณแพงเอาไปโชว์เนี่ยผมบอกเลยสะ หกสะนะโม
อันนี้แปลว่าอะไรเหรอถามจริงอ่ะพูดแบบว่าหลายเทปมากอ่ะเออแล้วก็พูดทุกครั้งว่าแบบว่าซานาโมคืออะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้พูดหลายเทปมากเลยเนาะ
โอ้
คุณแพง
คนที่ไหนหรอ
หนูตามหนูหนูตามมาหลายเทปแล้วนะหนูหนูมีคำถามมากเลยคือว่าอะไรคะพี่
จะได้ยินคำนี้ <laughs> คือมันเป็นคำสร้อย
เออแต่เดี๋ยวพี่ปุ้ย
เป็นมนต์สิทธิ์ของเราเอง
เออมนต์สิทธิ์คำสร้อยเออฮะ
อ่า
คะ
<laughs>
ไม่แต่พี่ปุ้ยจะใช้คำว่าหนูกับเราไม่ได้เพราะพี่ปุ้ยอะคือแก่ที่สุดในนี้แล้วนะ
อ๋อ โอเคค่ะ
อ๋อ
ย่ออายุลงมานิดนึงอ่
พี่ปุ้ยก็
เท่าเที
า
เกือบจะห้าสิบแล้วล่ะ
ยมกัน
อุ้ยยังค่ะ
ใกล้ใกล้ห้า
ปีหน้า
พี่
สิบแล้ว
พี่ปุ้ยอาจจะต้องแส่ยึดแล้ว
ยังยังยังค่ะพี่อีกสามปี
ใช่
โอเค
เราจะต้องทำอาหารใส่ขอขอผักชีโรยหน้านิดนึงค่ะ
ตักแค่ความสวยงามนี่
โอเค
มีประโยชน์กันครบ
พี่พี่แบงโชว์หน่อยโชว์
คือ คือแพงไม่อยากเดินไปเลยอ่ะเพราะว่า
เพราะว่ามันจะหกแน่นอนนี่
มันจะจะมืดๆหน่อยนะคะแต่ว่าโอเคน่ากินสีสันใช้ได้แล้วก็ขอ วางตรงนี้แล้วกันนะโอเค
โตเลยค่ะ
ครับผม ขั้นตอนต่อไปของเรา เหมือนเดิมครับผมชิมแต่คราวนี้เราจะให้พี่ปุ้ยเริ่มก่อนผมเริ่มช้อนไงผมเดินไปเอาช้อนอีก
โอเค
กินกันก่อนเลยพี่ปุ้ยชิม
ผมครับพี่
อุ้ยพี่แต่น่ากินนะ ขอตรงพริกดุ้ม
น่ากินแล้วต้องทำเองดีขอตุงพริกพริก
ขอตรงพริกดุ้มๆเลยค่ะ หืม
ช้อนอ่ะ
นี่ครับผมจากอาวุธเป็นไงบ้างพี่ปุ้ย
หืม แซ่บ
จัดจ้านไหม
สูตรนี้เป๊ะเลย
อ่า
อืม
ผมขอบ้าง
อร่อย
ผมผมน้ำไม่ต้องผมสายเนื้อ
พี่ปุ้ยอย่าถอยเยอะนะคะตกน้ำนะคะ
ค่ะ
อือหือ
ดี
นะ ง่าย และแซ่บ
ใช่อร่อย ใกล้ๆทะเลแล้วก็ง่ายๆมากเลย
ยิ่งถ้ามันเป็นหมึกไข่นะคุณแพงโอ้โหมันจะฟินกว่านี้มันจะมีความแบบหนึบๆหนับๆเนาะ
อืม อืม
น้ำแซ่บมากค่ะ
อืมอร่อย
ตอนนี้ผมอยากได้อะไรรู้ไหมคุณแพงข้าวเปล่า <laughs> ผมอยากบอกตรงผมอยากได้ข้าวเปล่ามากก็นะฮะ
อร่อยค่ะ
เหมือนเดิมครับผม Hi...Bob Hobby เราก็ยังพาไปทำอะไรง่ายๆเหมือนเดิมซึ่งเนี่ยถ้าถ้าคุณผู้ดูดูเนี่ยกรรมวิธีเราเนี่ยไม่ได้ยากเลยแต่ละเทปแต่ละเทป
อืม
แค่เราแบบมีของที่เราเตรียมไว้เนาะมันไม่ได้ยากเลยนะครับผม
แล้วของที่เราใช้ก็ใช้ในบ้านทั่วไปอยู่แล้ว
ก็ ใช่บ้านเรามีปลาหมึกติดบ้านตลอดอยู่แล้ว
หมายถึงเครื่องปรุง
เครื่องปรุงนะฮะคือมันไม่ได้ยากเลยเพราะนั้นฝากนะครับผมคุณคุณผู้ดูนะครับผม ติดตามเราเทปต่อไปด้วย ว่าเราจะทำอะไรที่สนุกสนุกและก็
ง่ายๆ
แล้วก็
อร่อยด้วย
เหมือนเดิมนะครับผม
เฮ้ยอยากให้พี่ปุ้ยพูดอะอะไรนะ
ผม
ค่ะ
และอะไรนะเมื่อกี้พี่ปุ้ยอะ
อร่อยมาก
นี่
แหม
ก็นะครับผม Hi...Bob Hobby นะครับผม ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พี่ปุ้ยนะคะ
ให้ ให้พี่ปุ้ยด้วยแล้วเดี๋ยวนะครับผมให้ปุ้ยฝากร้านเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวหนังสือวิ่งอยู่นี่เลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยพี่ปุ้ยครับร้านอะไรนะครับผม
วิ่งว่า วิ่งว่า
โอเค
Hi...Bob Hobby โอเคพี่ปุ้ยฝากร้านลูกชุบหน่อย
โอเค งั้นฝั่งนี้ดีกว่า ขนมไทยนะคะ ทอมไทยทำขนมไทยหอมกรุ่นค่ะ สูตรโบราณ อ่า
อาอันนี้คือ
อย่างนี้ดีก่ว่า
search ได้จากชื่อ Facebook เลยใช่ไหม
ใช่ Facebook ไอ จี มีหมดเลยค่ะ
ครับผมราคาก็ไม่แพงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะ
แพงหน่อย
แพงหน่อย
แพงหน่อยเฮ้ย ไม่มีพี่อ่าไม่มีไม่มี
<laughs> ไม่มีไม่มีครับราคาเท่าเดิมนะฮะผม
ค่ะ
แพงเท่าเดิมแพงเท่าเดิม
โอเค แพงก็ <laughs> ก็อย่าฮะ วันนี้นะครับผม Hi...Bob Hobby ครับไปกันครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ